เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ.เอ็น.เอ็น News Roundup
สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีจังหวัดเพชรบูรณ์จับตาคลัสเตอร์อำเภอหล่มสักหลังพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รวมเจ็ดราย สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีผู้บังคับการปคบยืนยันจับพ่อค้าสเก็ตบอร์ดออนไลน์ตามขั้นตอนชี้เป็นสินค้าควบคุมต้องจดทะเบียนถูกต้องและการจับกุมหวังป้องปรามเพื่อความปลอดภัยของประชาชน สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีจังหวัดกาฬสินธุ์ป่วยโควิด สิบเก้า วันเดียวเก้ารายโดยสี่รายยังไม่ทราบแหล่งที่มาของการติดเชื้อส่งผลให้มียอดผู้ติดเชื้อสะสมของจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ราย ล่าสุด สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีเทศบาลนครยะลาเตรียมเปิดให้จองลงทะเบียนฉีดวัคซีนอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ยอดจองฉีดซิโนฟาร์มรวมแล้วกว่า หกพัน คน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ.เอ็น.เอ็น News Roundup